สวัสดีครับ มีโจทย์ ฝึกทักษะทฤษฎีบทพีทาโกรัสใหม่แล้วครับให้หาความยาวด้านที่เหลือครับ ด้านที่เหลือคือ อันนี้ถูกไหมครับ โอเคเรามาลุยกันเลย ทฤษฎี พีทาโกรัสครับคืออะไรครับเราจำได้แม่นเลยครับ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยก กำลังสองนะครับทีนี้เรามากำหนดด้าน A ด้าน B กันนะครับด้าน A เนี่ยโดยปกติแล้ว พี่แม็กจะแนะนำให้กำหนดเป็นด้านที่น้อยที่สุด คือเราก็ดูทีนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าด้านเนี้ย อันไหนจะน้อยที่สุด ซึ่งก็ไม่ซีเรียสครับก็กำหนดไปเลยครับ A กับ B ก็คือด้านชิดมุม ฉากเนี่ยด้านชิดอันนี้คือมุมฉากถูกไหม ด้านที่มันชิดมุมฉากเนี่ย A กับ B เอาสักด้านหนึ่งด้านไหนก็ได้ครับแต่ด้าน ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยตรงข้ามกัน ด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ครับให้กำหนดเป็น C เสมอ และก็เท่านั้นนะครับ โอเคเพราะนั้น A มีค่าเท่ากับ 2.1 นะครับ C มีค่าเท่ากับ 2.9 ให้หา B นะครับ โอเคเราแทนค่าเข้าสู่ C กำลังสองคือ 2.9 ยกกำลังสอง ค่าเท่ากับ A เรากำหนดเป็น 2.1 ยกกำลังสองบวกด้วย B ที่เราต้องการหานะครับ ย้ายข้างสมการครับต้องการหา B เดียว ย้ายจากฝั่งนี้ จากที่เป็นบวกอยู่ครับย้ายมา ลบนะครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 2.9 ยกกำลังสองครับลบด้วย 2.1 ยกกำลังสองเท่ากับ b ยกกำลังสอง โอเค เราจะเขียนใน รูปแบบนี้ก็ได้หรือเราจะสลับ b มาฝั่งนี้สลับสมการตรงนี้มาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับทีนี้พี่แม็กอยากจะสอนว่าให้สลับเลยครับ ไม่ผิดครับสลับนะ เป็น b กำลังสองเท่ากับ 2.9 ยกกำลังสองลบ 2.1 ยกกำลังสอง โอเคเพราะนั้น b กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับ 2.9 ยกกำลังสองมีได้เท่าไหร่ครับ ได้ 8.41 8 2.1 ยกกำลังสองได้ 4.41 เพราะนั้น b กำลังสองลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ4ใช่ไหม อะไรยกกำลังสองแล้วได้4ครับมี2ค่าคือ2ยกกำลังสองครับ กับลบ2ยกกำลังสองแต่ อันนี้เป็นความยาวเราตอบเป็นบวกเสมอนั้นก็เราตอบ2ใช่ไหมครับเราตอบบวก โอเคเพราะนั้นด้านนี้ด้าน B เลยมีค่าเท่ากับ ก็ถือว่าเป็น คำตอบ โอเคไม่ได้ยากมากใช่ไหมครับ สุดท้ายอ้อนวอนอีกครั้งครับกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ